สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นการมาอธิบายการคำนวณค่าเสื่อมราคาในแต่ละวิธีนะครับ ซึ่งการคำนวณค่าเสื่อมราคาคือการทยอยบันทึกค่าใช้จ่ายของสินทรัพย์ถาวร ตามอายุการใช้งานของสินทรัพย์นั่นเองนะฮะ หลักการมันก็มีอยู่ว่าเมื่อกิจการนะครับครอบครอง สินทรัพย์ ถาวรนะครับ หรือสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเนี่ย ก็คือมันมีอายุเกินกว่าหนึ่งปีนะครับ หน้าที่ของกิจการก็คือจะต้องทยอยบันทึกค่าใช้จ่าย บันทึก ค่าใช้จ่าย ซึ่งเรียกว่าค่าเสื่อมราคา ในที่นี้เนี่ยผมจะอธิบายเพราะสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน เฉพาะที่มีตัวตนนะครับ คืออะไรบ้างนะฮะ คืออาคาร รถยนต์ อุปกรณ์ เครื่องจักรนะครับ ส่วนที่ดิน เราไม่คิดค่าเสื่อมราคานะครับ เป็นตัวเดียวนะครับที่เราไม่คิดค่าเสื่อมราคา เพราะว่าที่ดินยิ่งใช้งานผ่านไปมูลค่ามันยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ แต่สินทรัพย์ตัวอื่นเนี่ยยิ่งใช้งานผ่านไปมูลค่ามันจะลดลงจากการเสื่อมสภาพของสินทรัพย์ที่เราใช้งานไป ดังนั้นเราจะต้องทยอยบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย ตามอายุของมันนะครับ ทยอยบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายตามอายุ การใช้งาน ที่เราประมาณการว่าจะใช้งานมันได้กี่ปีนะครับ เหตุผลที่เราจะต้องทยอยบันทึกค่าใช้จ่าย ตามอายุการใช้งานของมันก็เพราะว่าถ้าเราบันทึกค่าใช้จ่าย ในวันที่เราได้มาซึ่งสินทรัพย์พวกนี้เนี่ยมันจะทำให้ในปีนั้นเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายของกิจการจะมีเยอะเกินไป เมื่อมีเยอะเกินไปอาจจะทำให้กำไรเนี่ยมันมีน้อยหรืออาจจะขาดทุนก็ได้นะฮะดังนั้นนักบัญชีก็เลยบอกว่าเมื่อสินทรัพย์ดังกล่าวมันมีอายุการใช้งานมากกว่าหนึ่งปีเนี่ยเราควรทยอยรับรู้เป็นค่าใช้จ่ายตามอายุของมันดีกว่า เป็นการเฉลี่ยค่าใช้จ่าย ที่ได้มันมานะฮะให้มันเหมาะสมกันตามหลักการจับคู่รายได้และค่าใช้จ่ายนะฮะก็เลยเป็นที่มาของการบันทึกค่าเสื่อมราคาตามอายุการใช้งานของมัน คราวนี้อายุการใช้งานเนี่ยนะฮะ ปกติแล้วผู้บริหารเนี่ย จะต้องประมาณการว่าสินทรัพย์แต่ละตัวนั้นจะมีอายุการใช้งานเท่าไหร่บ้างนะฮะซึ่ง ก็แล้วแต่มุมมองของผู้บริหารไปว่าจะคิดกี่ปีกี่ปีนะฮะแต่ว่าโดยในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย นักบัญชีเนี่ยก็มักจะ คำนวณค่าเสื่อมราคา ตามอายุการใช้งานในทางของภาษีอากร ก็คือตาม ประมวลรัษฎากรนั่นเองนะฮะ ทำไมจะต้องไปคำนวณค่าเสื่อมราคาหรือประมาณอายุการใช้งานตามประมวลรัษฎากรด้วยก็เพราะว่ามันง่ายนั่นเองเวลาที่จะคำนวณเพื่อเสียภาษีเนี่ย นักบัญชีจะต้องมีการ ปรับ กำไรทางบัญชีให้เป็นกำไรทางภาษีซึ่งมันอาจจะดูยุ่งยากนะฮะนักบัญชีก็เลยบอกว่าถ้าทางภาษีอากรบอกว่ามันควรจะต้องมีอายุในการคิดค่าเสื่อมเท่าไหร่เนี่ย ฉันก็คิดตามที่สรรพากรต้องการดีกว่าเวลาคำนวณเสียภาษีจะได้ไม่ต้องมาปรับให้มันยุ่งยากนักนะฮะดังนั้นสรุปก็คือว่ากิจการโดยทั่วๆไปแล้วในทางปฏิบัติก็ไม่ได้ให้ผู้บริหารประมาณไว้หรอกครับส่วนมากก็คือจะตั้งอายุการใช้งานโดยดูจากหลักข้อบังคับของประมวลรัษฎากรนั่นเอง และประมวลรัษฎากรนั้นเขาบังคับอย่างไรบ้างครับ อายุการใช้งานนะฮะ เขาก็จะบอกว่าไอ้พวกสินทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้ก็ให้มีอายุ ยี่สิบ ปีซะ ส่วนสินทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้เนี่ยนะครับก็มีอายุ ห้า ปี นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาดู การลงบันทึกบัญชีเวลาที่เราจะบันทึกค่าเสื่อมราคานะครับ เราจะทยอยบันทึกค่าเสื่อมราคา ตอนสิ้นปีนะครับ สิ้นปีเนี่ยจะทยอยบันทึกค่าเสื่อมราคานะครับ เวลาที่เราจะบันทึกค่าเสื่อมราคาเนี่ยนะครับเราจะต้องเดบิตด้วยค่าเสื่อมราคา ของสินทรัพย์ตัวนั้นนะครับแล้วเครดิตด้วยค่าเสื่อมราคา สะสม ของสินทรัพย์ตัวนั้นนะครับ นี่คือการลงบันทึกบัญชี การบันทึกค่าเสื่อมราคานะครับทยอยบันทึกค่าใช้จ่ายสำหรับสินทรัพย์ถาวรนะครับทำงี้นะครับทุกสิ้นปีเลยคราวนี้ เรารู้แล้วว่าเวลาลงบัญชีลงอย่างนี้แล้ว มูลค่าที่จะลงล่ะครับมันคำนวณจากอะไรนะครับ สำหรับในการคำนวณค่าเสื่อมราคานั้นนะครับมีปัจจัยองค์ประกอบสามปัจจัยหลักๆนะครับสำหรับเอามาใช้ในการคำนวณค่าเสื่อมราคานะครับตัวแรกก็คือราคาทุน ราคาทุนก็คือจำนวนเงินที่กิจการจ่ายไปนะครับสำหรับเพื่อให้ได้สินทรัพย์ถาวรนั้นมา เป็นเจ้าของนะครับและมีสภาพพร้อมใช้งานเช่นมูลค่าของสินค้าหรือสินทรัพย์ตัวนั้นที่เราได้มา รวมทั้งค่าขนส่งค่าเดินทางค่านายหน้าค่าภาษีค่าธรรมเนียมทุกอย่างที่เราจ่ายไปเพื่อได้สินทรัพย์นั้นมา เป็นกรรมสิทธิ์ของเรานั้นถือว่าเป็นราคาทุนนั่นเองนะครับสองนะครับก็คืออายุ การใช้ ประโยชน์ จากสินทรัพย์นั้นนะครับตามที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับส่วนมากแล้วในทางปฏิบัตินักบัญชีก็มักจะประมาณอายุการใช้งานของสินทรัพย์นั้นตามประมวลรัษฎากรก็หมายความว่า อาคารนะครับ ก็คือยี่สิบปีนะครับ และไอตัวสินทรัพย์อื่นนะครับที่เป็นสินทรัพย์ที่เคลื่อนย้ายได้นะครับ ที่เป็นสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับ ก็ให้มีอายุ ห้า ปีเท่านั้นเองนะครับ ในการคำนวณค่าเสื่อมราคาเนี่ยบางครั้งเราอาจจะอยากจะทราบว่าแล้วแต่ละปีเนี่ยมันคิดค่าเสื่อมราคาปีละเท่าไหร่ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ เช่นเราทราบว่าอาคารมีอายุ ยี่สิบ ปี อยากจะทราบว่าแล้วตกลงปีหนึ่งเนี่ยจะต้องคิดค่าเสื่อมราคากี่เปอร์เซ็นต์ เราเอา หนึ่งร้อย ตั้งเลยนะครับ เอา หนึ่งร้อย ตั้งไว้เสมอ แล้วก็หารด้วยอายุ หาร ยี่สิบ ก็จะได้เท่ากับคิดค่าเสื่อมราคาปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สินทรัพย์ที่เป็นสังหาริมทรัพย์ที่เคลื่อนย้ายได้บอกมีอายุ ห้า ปี เราอยากจะรู้ว่า ห้า ปีนั้นคิดค่าเสื่อมราคาปีละกี่เปอร์เซ็นต์ ก็เอา หนึ่งร้อย ตั้ง แล้วหารอายุหาร ห้า ก็ตกปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเกิดสินทรัพย์นั้นมีอายุ สิบ ปี อยากจะทราบว่าคิดค่าเสื่อมราคาปีละเท่าไหร่ ก็เอา หนึ่งร้อย ตั้ง แล้วหารด้วย สิบ ปี ก็จะตกค่าเสื่อมราคาปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถดูจาก อายุของมันปรับให้เป็นอัตราร้อยละก็ได้นะครับ ต่อไปนะฮะ องค์ประกอบตัวสุดท้ายคือมูลค่าคงเหลือ หรือมูลค่าซากที่เหลืออยู่ มูลค่าคงเหลือคือมูลค่าที่เหลืออยู่หลังจากที่สินทรัพย์นั้นหมดอายุการใช้งานแล้ว และกิจการคาดว่าจะขายเงิน จากมันเนี่ย เข้ามาเป็นของกิจการได้เท่ากับเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น ผมซื้อปากกามาด้ามละสิบบาทนะครับ คาดการณ์ว่าจะมีอายุ ห้า ปี พอใช้มันไปครบ ห้า ปีแล้วเนี่ย ผมเนี่ยรู้ว่ามันจะขายเป็นซากเนี่ยนะฮะได้ หนึ่ง บาท ดังนั้นมูลค่าซากหรือมูลค่าคงเหลือก็คือ หนึ่ง บาทนั่นเอง ก็คือมูลค่าที่จะขายได้หลังจากที่หมดอายุการใช้งานของสินทรัพย์นั้นแล้วนะครับ เราเรียกว่ามูลค่าคงเหลือนะครับ สามตัวนี้เป็นองค์ประกอบนะครับในการคำนวณค่าเสื่อมราคานะครับ เมื่อเราทราบทฤษฎีแล้วนะครับ ในการคำนวณตัวเลขของค่าเสื่อมราคา คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า การคำนวณค่าเสื่อมราคานั้น มันมีอยู่ด้วยกันกี่วิธี นะครับ มันมีหลายวิธีเลยนะฮะ แต่ว่าวิธีที่ใช้กันมากที่สุดก็ใช้กัน แค่เพียงวิธีเดียวนะครับ ก็คือวิธีที่ ง่ายที่สุดก็คือวิธีเส้นตรงนั่นเองนะฮะ การคำนวณค่าเสื่อมราคาเนี่ยมีหลายวิธี เช่น วิธีเส้นตรง นะครับ นิยม และบริษัท ส่วนใหญ่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คำนวณค่าเสื่อมราคาตามวิธีเส้นตรงนะฮะ วิธีเส้นตรงนี้เนี่ยก็คือจะคำนวณค่าเสื่อมราคาเท่ากันทุกปีเลยนะครับ มันเป็นเส้นตรงนะฮะ ดังนั้นค่าเสื่อมราคามูลค่าของค่าเสื่อมราคาของสินทรัพย์นั้นจะเท่าเท่ากันทุกปีนะครับ เราก็เลยเรียกว่าเส้นตรง สองก็คือวิธีตามปริมาณกิจกรรม ตามปริมาณกิจกรรมก็คือถ้าใช้มาก ก็คิด ค่าเสื่อมมาก ถ้าเกิดใช้น้อย ก็คิดค่าเสื่อมน้อยเนี่ยนะครับคือตามปริมาณกิจกรรมดูแลจะสมเหตุสมผลดีนะฮะสินทรัพย์ใช้งานมากก็ควรต้องคิดค่าเสื่อมสภาพมากใช้น้อยก็ควรคิดค่าเสื่อมสภาพน้อยนะฮะ ส่วนมากแล้วตามนี้เนี่ยมักจะคิดค่าเสื่อมราคา ในธุรกิจที่เป็นพวกทรัพยากรธรรมชาติหรือ คำนวณจาก เครื่องจักรนะฮะที่มันเกี่ยวข้องกับการผลิตการใช้งานโดยตรงนะฮะ ต่อไปนะครับ วิธียอดลดลง หรือเขาเรียกว่าวิธีแบบเร่งคือในปีแรกเนี่ยค่าเสื่อมราคาจะมาก ปีแรก ค่าเสื่อม คิดมาก คิดค่าเสื่อมมากนะฮะปีแรกคิดค่าเสื่อมมาก ส่วนปีท้ายๆคิดค่าเสื่อมน้อยลงเขาบอกว่าสินทรัพย์เนี่ยตอนที่ได้มาเนี่ยมันจะมีการเสื่อมสภาพมากเพราะว่าใช้งานหนักนะครับ พอใช้งานผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเริ่มเสื่อมสภาพลงก็อาจจะใช้งานได้น้อยนะฮะตาม concept เนี้ยนะฮะเขาเรียกว่าวิธียอดลดลง สี่นะครับก็คือ วิธียอดเพิ่มขึ้น ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะฮะมันยอดเพิ่มขึ้นก็แปลว่าปีแรกๆเนี่ยคิดค่าเสื่อมน้อยพอคิด ไปคิดไปอายุการใช้งานมากมากมากขึ้นเรื่อยๆค่าเสื่อมราคาก็จะมีการคิดค่าเสื่อมราคามากขึ้นคือปีแรกน้อยตอนปลายๆคิดค่าเสื่อมเยอะนั่นเองนะ ห้า ก็เป็นวิธี คิดเป็นกลุ่มหรือวิธีอัตราเฉลี่ยนะครับ นี่นะครับ ห้าวิธีใหญ่ๆนะครับสำหรับการคำนวณค่าเสื่อมราคากันนะครับ นอกจากนี้เนี่ยผมขอเพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่อธิบายไปแล้วว่ามันมีอยู่ด้วยกัน ห้าวิธีใหญ่ๆนะครับ ในส่วนของตามปริมาณกิจกรรมเนี่ยมันก็จะแบ่งย่อยได้อย่างนี้นะครับ ตามวิธีชั่วโมง การผลิต หรือตาม หน่วยของผลผลิต ตรงนี้ก็ดูจากชั่วโมงการผลิตนะครับถ้าใช้ชั่วโมงการผลิตมากก็คิดค่าเสื่อมมากใช้ชั่วโมงการผลิตน้อยก็คิดค่าเสื่อมน้อยหรือดูที่ผลผลิตที่ออกมาก็ได้นะถ้าผลผลิตมากก็คิดค่าเสื่อมสินทรัพย์นั้นมากผลผลิตน้อยก็คิดค่าเสื่อมสินทรัพย์นั้นน้อยนะ ส่วนมากก็มักจะใช้กับเครื่องจักรนะครับ ส่วนวิธียอดลดลงเนี่ย ก็มีสองวิธีด้วยนะฮะเขาเรียกว่าวิธีผลรวมจำนวนปี และอีกวิธีหนึ่งก็คือ ยอดลดลง ทวีคูณ นะครับ ส่วน วิธียอดเพิ่มขึ้นก็มีนะครับสองตัวด้วยวิธียอดเพิ่มขึ้น วิธียอดเพิ่มขึ้นก็คือวิธีกองทุนจมนะฮะ และอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีเงินรายปี นะครับเนี่ยนะครับคือรายละเอียดของการคำนวณค่าเสื่อมราคาในแต่ละวิธีนะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วว่ามันมีหลายวิธีนะครับ แต่วิธีที่นิยมก็คือวิธีเส้นตรงนะครับมันง่ายนะครับเป็นการคิดค่าเสื่อมราคาเท่ากันทุกปีนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะครับและเอาตัวอย่างนั้นเนี่ย มาเป็นตัวอย่างสำหรับการแสดงการคำนวณการคำนวณค่าเสื่อมราคา ในแต่ละวิธีที่ผมกล่าวไปนะครับ